ถอดออกมาจากความเป็นของจิต ถ้าพูดถึงเรื่องดูหนังสือเราดูมากจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็ลืมมากพอๆกันจนแทบจะไม่มีอะไรเหลือนะ ตำรับตำราคัมภีร์ไม่ได้ดูมากเฉพาะอภิธรรม พระอภิธรรมไม่ค่อยได้ดูมาก พระวินัยพระสุตตันตะดูมาก ส่วนพระอภิธรรมเรายอมรับว่าเราไม่ค่อยได้ดูมาก อภิธรรมคือเรื่องจิตตภาวนาล้วนๆ พูดแต่เรื่องจิต หมุนเข้าหมุนเข้า จึงว่าอภิธรรม ธรรมที่ละเอียดสุขุมมาก พระสูตรพระวินัยปิฎกจากนั้นก็พระอภิธรรม ท่านถอดออกมาจากพระทัยของพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ปึงขึ้นมานี้ปิฎกใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ก่อนก็สังคายนาร้อยกรองธรรมวินัยจึงมีผู้คิดว่าต่อไปผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรรมด้านวินัยนี้จะค่อยล่วงไปล่วงไป ให้รีบจดจารึกไว้เสีย จึงได้จดจารึกออกมาเป็นคัมภีร์ นี่แหละจึงได้เป็นคัมภีร์ออกมา แต่ก่อนออกจากพระทัยพระพุทธเจ้าล้วนๆพระสงฆ์สาวกเหมือนกัน บรรลุธรรมปึงพระไตรปิฎกขึ้นพร้อมๆเป็นธรรมแท้ ไม่ใช่ธรรมความจำ เป็นธรรมความจริงเกิดขึ้นมา และเป็นสมบัติของตนด้วยตลอด ทีนี้เวลาออกไปหาคัมภีร์แล้วก็เลยเป็นแขนงออกไป แขนงเรื่อยๆไปไม่มีสิ้นสุด แต่หาจะยึดจะจับจะเกาะจะเป็นสาระอะไรก็ไม่ได้ ถ้ามีแต่ศึกษาเล่าเรียนมีแต่ความจำ คือคลานไปอย่างนั้นไม่ได้สาระ เราไม่ได้ประมาท ไม่ประมาทยังไง ก็เราก็เรียนเหมือนกัน นะ มันไม่ได้หลักได้เกณฑ์นะเพียงเรียนเฉยๆมันคืบมันคลานลูบไปคลำไปคลำไป ว่าบาปบุญสงสัยไปพร้อมนะ พระพุทธเจ้าสอนลงอย่างถูกต้องแม่นยำบาปมีบุญมี รู้แล้วเห็นแล้วจึงนำมาสอน ไอ้พวกที่ไปอ่านตามตำรับตำรา บาปมีจริงเหรอบุญมีจริงหรือ จนกระทั่งเรียนไปถึงนิพพานยังไปตั้งเวทีกับนิพพาน นิพพานมีจริงหรือ นั่นเห็นไหม นี่ความจำมันไม่ใช่ความจริง ความจริงคือเกิดขึ้นกับตรงนั้นกับใจกับใจ รู้ที่ใจเห็นที่ใจ เป็นสมบัติของตนเป็นลำดับลำดาไป ความจำไม่เป็นนะ หลงลืมไปได้ นี่ละภาคปฏิบัติเรานำมาพูด เอาความจริงออกมาพูด ใครจะหาว่าโอ้ว่าอวดว่าขวานผ่าซากกระแทกแดกดันก็ตาม เราไม่มีความรู้สึกในทางนั้น มีแต่ความจริงว่าไปตามความจริง ดังที่ได้เคยเล่าให้บรรดาพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายฟังตลอดมา การเทศนาว่าการอย่างทุกวันนี้กับแต่ก่อนเป็นคนละโลก คือแต่ก่อนก็เรียนคัมภีร์มาด้วยกันอ่านมาด้วยกัน ไม่ว่าท่านว่าเราพระทั่วประเทศไทย เราศึกษาเล่าเรียนมาตามคัมภีร์ตามคัมภีร์ เวลาเทศก็เทศไปตามตำรับตำรา ท่านเหมือนเราเราเหมือนท่าน เป็นธรรมดาไม่มีอะไรสะดุดใจ